เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2563 สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกและนายก อบจ.สุพรรณบุรี โดยได้รับเกียรติจาก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และนายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้มาพบปะพูดคุยกับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง โดยมีนายธีรพล หนูทา ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาส นายปรีชา ภูชมศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1 วัดประตูสาร และนายสราวุธ นุชโพพันธ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไทร เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง การจัดหน่วยเลือกตั้ง หน้าที่ของพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี